ว่าทั้งคืนเนี่ยจะใช้แบตไปเท่าไหร่ ตัว
ฮะ
ไปแคมปิ้งกัน
แคมปิ้ง แคมปิ้งที่ไหน
เอารถไปแคมปิ้งกันนี่เรารถไฟฟ้านะเว้ย ใครเขาก็ไปแคมปิ้งกันด้วยรถไฟฟ้าทั้งนั้นแหละ
จริงปะเนี่ย
จริงส
แล้วเราต้องออกตอนเนี้ยนะ
ิ ตอนนี้แหละ ไม่รู้จะตอนไหนล่ะ
ไม่ได้นัดกันเลยนะเนี่ย
ไม่เห็นจะเป็นต้องนัดเลยค่ำไหนนอนนั่น ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ
เที่ยงคืนแล้ว
ไป เราไปเก็บข้าวของไปแคมปิ้งกัน ไปกันเลย
จริงปะเนี่ย
จริงพูดจริง พูดจริง
เออ <laughs>
ไป ไปพูดจริงพูดจริง ไป
อยู่ตรงเนี้ย
ไป นี่แหละ เอาไป ขึ้นรถสิคะ ขึ้นรถสิคะ เอาสตาร์ทรถ สตาร์ทรถ ไป หนีเที่ยว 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 หนีลูกเที่ยว สตาร์ทรถ สตาร์ทรถ
ไม่ได้ขึ้นนี่นี่
เฮ้ย ขึ้นอะไรเรา เนี่ย แคมป์ด้านหลังนี่แหละ
อ่า
แคมป์ด้านหลังนี่แหละ
แคมป์หลัง
แคมปิ้งหลัง
แคมป์นอกบ้าน
แคมปิ้งเนี่ย ในบ้านเนี่ย
นอกบ้าน
นอกบ้าน ในเขตรั้วบ้าน
นะ
ตรงนี้แหละ
นี่
แค่นี้แหละ เดี๋ยวมาช่วยพับเบาะหน่อย เราซ้อมกันในบ้านเนี่ยแหละ
แคมปิ้งนอนในรถเอาเถอะ
โอเคค่ะ มาเปิดคลิปกันได้แล้วเนาะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว EV กลับมาพบกับ CHONLY แล้วนะคะ วันนี้เรา ก็มาเปิดประสบการณ์ใหม่ก็คือแคมปิ้งกันในรถที่อยู่ในเขตบ้าน <laughs>
นอนนอกบ้าน
ก็คือนอนนอกบ้านนะ นอนนอกบ้าน นอนนอกบ้านจริงๆ นอนนอกบ้านแต่อยู่ในเขตรั้วนะ มันเป็นการแบบ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อนเนาะ ซ้อมก่อนว่าแบบ มัน work ไหมก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยแบบว่า อยู่บ้านเนี่ยก็ยังแบบเผื่อเหตุฉุกเฉินแบตหมดอะไรเราก็ยังแบบไม่ขึ้นยานแม่ถูกไหม เราก็จะมาดูกันนะคะว่าทั้งคืนเนี่ยจะใช้แบตไปเท่าไหร่ แล้วมันนอนสบายไหม แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวชนจะเทียบกับแอร์บ้านด้วยนะคะว่า ถ้านอนจำนวนชั่วโมงแล้วเนี่ย ระหว่างนอนในรถกับนอนในห้องนอนเนี่ย อันไหนกินไฟมากกว่ากันนะคะ มาเดี๋ยวชนจะมาปูที่นอนกันหลังรถก่อนเนาะ ที่รักวัดให้หน่อยกว้างเท่าไหร่
เอาแบบที่แคบที่สุดอ่ะ
เออเอาที่แคบที่สุดเนี่ยไอ้โหนกตรงเนี้ย เท่าไหร่
96 เซน
96 เซนอ่ะแล้วก็ความยาวอ่ะ เอาถึงแค่ขอบเบาะ
152 เซน
152โอ้แสดงว่าชนเนี่ยนอนสบายเลยนะเนี่ย
เป็นเตี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ชน157ไง ก็จริงๆถ้าเสริมหัวตรงนั้นเราก็นอนสบายแต่ตัวแหละตัวจะแบบ ตัวต้องตัวงอแน่เลยอะ เฮ้ยฉันจะลองเข้าไปนอนแล้วนะทุกคน โอ้ เท้าลอยไปเนี่ย
เท่าไหร่
ต้องแบบ
โดนฝากระโปรงปิดทับ
โอ้ยได้อยู่
อืมดูสบายนะเรา
ใช่ถ้านอนคนเดียวนี่ก็กิ้งแบบว่า กิ้ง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 ได้เลย เธอไปนอนบนห้องไป
อืมไปแล้ว
ล้อเล่น
โชคดีนะ
ล้อเล่นมานอนด้วยกันก่อนอ่ะเดี๋ยวลอง อันนี้ชนสูง157นะนอนสบายมากแต่เดี๋ยวดูเอิร์ธ175ดูนะ ว่าจะประมาณไหน อาชึบอาชึบ
อันนี้แบบว่านอนแบบว่าหัวไม่เลยนะขาเลยไหมนี่
<laughs> ก็คือเท้าโผล่ออกนอกรถเลย เขาว่าตัวดูอึดอัดมากเลย <laughs> เพราะถ้าเขาไปเติมตัวนี้เราจะเหมือนจะกอดกันกลมดิกอะ
ตัวไปขยับคอดิ
ขยับพอเลยวะ ทางนี้เหรอ
เออเขากดไม่ได้เขากดตัวเองอยู่ไง
อ๋อเหรอ
เนี่ยตัวสามารถกดตรงเนี้ยแล้วตัวก็ดันดันนี่ขึ้นมาได้ปะ
อ่ะ กดตรงไหน
ก็เหมือนดึงดึงคอขึ้นอ่ะเออนั่นแหละ
อ๋อ
เขาจะได้แบบว่า
เอาพาดขึ้นมาข้างบนเหรอ
ค้ำได้ไหม
อ๋อ
โอเค
โอเคอ่ะเราได้เริ่มนอนแล้วนะตัว
นอนชันเข่า เปิดผ้ากัน
เออเปิดผ้าให้เขาดูก่อนโอ้โห
เนี่ยเป็นน
นี่ก็เอาผ้าห่มมาเตรียมพร้อมหมดเลยเนี่ย
อนชันเข่าแบบนี้
ถ้าผู้ชายสูงก็จะต้องนอนอย่างนี้หรือไม่ก็พลิก พลิกอย่างนี้ไง
มันก็ติดเลยดิ
เออ อย่างนั้นแหละ ก็ได้อยู่เดี๋ยวลองชวนเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวชวนไปถ่ายจากข้างในแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวเข้าไปนอนกันละทุกคนเดี๋ยวขอไปถ่ายแบตก่อนแล้วกันนะ นี่ ก็ ตอนนี้ แบตของชนอยู่ที่ 75% ก็ เดี๋ยวชนจะขอเป็น 25 องศาเท่ากับแอร์บ้านละกันเนาะ ศักดิ์ศรีเท่าๆกัน เพราะว่า นอนที่บ้านก็เปิดแอร์ 25 นะคะ แล้วก็พัดลม 5 ไปก่อนละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวขอไปปิดไฟลงรถก่อนละกัน เพราะเราจะนอนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำการปิดไฟหน้ารถก่อน <laughs>
แต่ข้างบ้านสงสัย
เดี๋ยวข้างบ้านเขาไลน์มาหาว่าลืมปิดรถหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตอนนี้ BYD ยังปิดไฟหน้าไม่ได้นะ โอเคไปตัวเราเข้ารถดีกว่า เดี๋ยวเสียอุณหภูมิ
ล็อกรถเลยปะ
เออ ล็อกเลย
โอ้ย ช่วยล็อกหน่อยสิ
<laughs> ปิดได้ไหมเนี่ย ปิดแล้ว อุ้ย ปิดแล้วทุกคน
โอ้ยคอจะเคล็ด
อุ้ย ในรถมืดแล้ว
เปิดฟ้า
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในรถแล้ว ว้าว ก็ไม่แย่นะ
ไม่พูดถึงว่าถ้าเราไม่ได้แบบแปะไอ้นี่ไว้เราจะเปิดดูท้องฟ้าเปิดดูฟ้า
เออเปิดซันรูฟไปก็เจอฝ้าลงรถอยู่ดีก็เลยไม่ต้องเปิด
ดูฟ้า มองท้องฟ้า
มอง <laughs> ไม่ได้มองท้องฟ้าแต่มองท้องฟ้า เราอาจจะได้ไปดูฝ้าจริงถ้าเราไปเที่ยวจริงๆอะเนาะ
ใช่นอนดูฟ้า
เอ้ยโอเคนะ ชวนว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา
ไม่มีข้างหลังนั่นน่ะ
เที่ยงคืน 24 นาทีนะ
เที่ยงคืน 15 นาที
24 นาที แบ ตยังอยู่ที่ 75 อยู่นะตอนนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเราจะตื่นกันกี่โมงเนาะ แล้วก็แบตลดไปเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้ good night good night
BYD
Hi BYD อ้าว
Hi BYD Good night.
ขออภัย ลองอีกครั้งได้ไหม
ฝันดีนะ
คุณลองพูดแบบอื่นได้ไหม
ฝันดีนะ
ขออภัย ฉันคิดว่าฉันไม่เข้าใจ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว ให้มันปิดหน้าจอได้ไหม ให้มันปิดหน้าจอ เพราะตอนนี้แสงหน้าจอมันเยอะ Hi BYD ปิดหน้าจอ
หน้าแรกเปิดอยู่แล้ว
ไม่ ปิดหน้าจอ
ระบบยังไม่สนับสนุนฟังก์ชันนี้
อ๋อ เขายังไม่ให้ปิดหน้าจอแบบนี้ว่ะ เราอาจจะต้อง เอื้อมไปปิดเองอะทุกคน เราจะต้องพยายามปิดแสง ให้หมด อะ เดี๋ยว โอเคเราจะนอนแล้วแล้วก็ปิดหน้าจอสักนิดนึง โอเคมืดหมดละก็จะเหลือแค่ไฟตรงนั้นเนาะ
Hi BYD
โอ้ยเธอจะไปไฮมันทำเพื่ออะไรล่ะเนี่ย
ปิดแสงเอ้ยเปลี่ยนแสงสีโอ้ย
พูดอีกครั้งได้ไหม
เปลี่ยนแสงสิ่งแวดล้อมเป็นสีดำ
คุณลองพูดแบบอื่นได้ไหม
ไม่ ปิดแสงแวดล้อม
ไฟแวดล้อมปิด
เห็นไหมนี่ไฟแวดล้อมปิดหมดแล้วนะครับปิดรอบแล้วก็เหลือปิดหน้าจออย่างเดียวโอเคตอนนี้มืดสนิทละ สนิทสนิทสนิท โอเค นี่ชนลุกนั่งได้เลยนะ คือชนไม่ได้เอาไฟดวงใหญ่มาไงเตอ หรือว่าเราไปเอาไฟดวงใหญ่มา
ไม่เป็นไร
ไม่เธอก็เปิดไฟสปอตไลท์ฉันหน่อยสิ เปิดไฟนี่หน่อย
สปอตไลท์อะไร
ให้เขาเห็นหน่อยให้เขาเห็นภายในรถหน่อยนี่มืดตึ๊ดไอ้เนี่ยเปิดไฟมือ
ไฟเนี่ย
iPhone อ่ะ อ๋อไฟนี้ก็ได้นี่หว่า ไฟรถก็มีไม่ใช้
อืม
นี่ทุกคนเห็นไหม เนี่ยชนแบบนั่งได้เลยนั่งคุยกับเอิร์ธได้นั่งคุย ก็โอเคนะฉันว่าโอเคเลยแบบ มันนอนได้สบายโดยเฉพาะผู้หญิงตัวเล็กอย่างฉัน
เหมือนอารมณ์แบบว่าคุณไปกางเต็นท์แล้วคุณซื้อเต็นท์มาอันเล็กๆอ่ะ
<laughs> ไม่เล็ก
ถ้าคุณนอนเต็นท์เล็กนั่นได้คุณก็นอนนี่ก็สบาย
ไม่เล็กแล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่เปิดไฟแบบนี้วะตัว
หน้าหวานเจี๊ยบ
แล้วเราไปถ่ายกันแบบมืดๆทำไมวะเนี่ย
เราไม่อยากให้ใครเห็นมันดึกแล้ว
ไฟในรถก็มีเห็นไหมแสงแวดล้อมก็ปิดหมดละ ตอนนี้เดี๋ยวรอแค่ปิดไฟดวงข้างบนก็ กดไนท์ได้เลยเนี่ยขาชนไม่เลยด้วยนะ
ขายไม่เลยเหมือนกัน
<laughs> ขาเลยไม่เลย <laughs> ขางอ เขาว่าพรุ่งนี้ที่รักขาเคล็ดแล้วน่ะงอ ตื่นมา ขายืดไม่ได้แล้วอ่ะ ดีมากเลยนี่เราเป็นการซ้อมไปนอนเต็นท์ข้างซ้อมไป แคมปิ้งข้างนอกก่อนเนาะสนุกเหมือนมาเที่ยวเลยอ่ะจริงนะตัว
เราดู
มันเหมือนได้เที่ยวอ่ะ คือเรามองไม่เห็นรอบข้างเลยอ่ะขนาดนี้ดูอยู่ในหมู่บ้านแล้วเนี่ย
เพราะมันมืดตึบ
<laughs> มันมืดมากมันมืดมากจริงๆมองไม่เห็นรอบข้างอารมณ์แบบ
ไม่ใช่แล้วหรอกฟิล์มเรามืด
ฟิล์มมืดด้วยฟิล์ม80ก็ นอนยังจะนอนยัง
อืม
พรุ่งนี้เราตื่นกี่โมง ไม่รู้เหมือนกันก็คือไม่ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วกันตื่นกี่โมงก็เมื่อนั้นอะ แต่คิดว่าน่าจะแสงแยงตาเร็วอยู่เหมือนกัน <laughs> เนอะ
อืมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้เหรอ ยังไม่ลดเลยอะ ยังไม่ลดสักเปอร์เซ็นต์เดียว
ลำบากก็โอเคถือว่าเริ่ม75นะประมาณเจ็ด
อ๋อ
ประมาณเท่าไหร่เที่ยงคืน24 นาทีที่ตัวพูด
โอเคสำหรับเราก็คือ นอนสองคนก็ได้แต่อาจจะไม่ได้สบายแบบ หรอแต่ชนสบายเพราะชนตัวเล็กหรือเปล่าแต่ว่าผู้ชายจะไม่สบายเพราะว่าพอนอนสองคนขาเขาจะไม่ตึงไงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าผู้ชายนอนคนเดียวก็จะนอนเฉียงๆคิดว่าน่าจะพอดีตัวเหมือนกันเนาะ
อืม
โอเค นอนแล้วนะ ชวนปิดไฟแล้วนะ
อืม
ปิดไฟกลางคืนแล้วนะตึ๊บ ปิดฝั่งตัว ตึ๊บโอเค Good night อรุณสวัสดิ์
สมุด
โอเคเช้าแล้วนะครับตอนนี้ เห็นหรือเปล่า 7 โมงนะครับ นอนสบายไหม
ก็ สบายดีเออ
ฉันว่าเรื่องความเย็นเนี่ย โอเคมาก ส่วนแบบนอนก็โอเคนะไม่ได้แย่แต่ก็ถามว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า ถึงขั้นกับสบายเหมือนนอนห้องอยู่แล้วเนาะ
เรื่องที่หลับที่นอนเลยนอนได้หมดแหละ
เป็นคนนอนง่ายกันอยู่แล้วด้วยแหละ
อืม
ตอนนี้ก็แบตเหลืออยู่65นะก็คือลดไป 10% แต่เดี๋ยวรอ ตอน 7:24 ละกันเพราะว่าเมื่อคืนเราเริ่มที่ เที่ยงคืน24 นาที เดี๋ยวชวนจะนอนเล่นไปอีกสัก นิดหนึ่ง นะ ก็ เช้าแล้ว ครับผม
อยากมาเที่ยวต่างจังหวัดเลย
ใช่เหมือนมาเที่ยวมาแบบว่า
คือแบบเออคือ
โอ้ยตื่นมาแบบ เหมือนท่องเที่ยวอยู่แต่ก็ในรั้วบ้านตัวเอง <laughs> นี่ <laughs> มีคนส่องมีคนส่อง มีคนส่องแล้วครับผม มีคนส่องแล้ว เราจะ ออกไปข้างนอกแล้วนะ
ไปถ่ายคลิปกันไป
ใช่ถ่ายอยู่เราจะออกข้างนอกแล้วเราจะมากดปุ่มตรงนี้ ก็มาเปิดหลังรถตรงนี้ โอ้ยตัวโลคิดถึงแย่แล้วเนี่ยลงมาเร็ว
ลงไปสิ
มา อันนี้เราก็ ออกมาสู่ภายนอกแล้วเย้ ลูกมารอต้อนรับแต่เช้านะ โอเค ก็ ถือว่าเป็นการ แคมปิ้งที่ ดีมากนะ ก็คือก็นอนสบายอะแคมปิ้งดีไหมมีสวนอยู่ด้านข้างสวนบ้านฉันเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบตกันนะครับ โอเค ตอนนี้ 7:27แล้วนะ ออกรถมาช้ากว่า มัวแต่งุ้งงิกงุ้งงิกกันอยู่ข้างใน ก็ แบตก็ยังเท่าเดิมตั้งแต่เราตื่นนะคะ ก็อยู่ที่ 65% ก็ลดไปทั้งหมดคืนนี้ 10% นั่นเอง โอเค อ่ะ คนนี้ตื่นแล้ว เดี๋ยวเราต้องเก็บที่หลับที่นอนกันแล้วนะครับ นี่ที่นอนเมื่อคืนนะ นอนสบายมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปคำนวณกันว่าค่าไฟกี่บาท
มาคำนวณกันนะคะ อันนี้ ชนจะขออิงค่าไฟจากคลิปที่แล้วที่ชนคำนวณมิเตอร์ TOU ไปเนาะว่าขับไปกี่กิโลขับไปกี่เปอร์เซ็นต์เป็นค่าไฟเท่าไหร่นะคะ มันได้เกิดมีการคำนวณขึ้นจริงแล้วเนาะว่าเวลาใช้จริงเนี่ยแบตลดไปกี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเดือนที่แล้วที่ชนคำนวณไปนะคะ ก็คือลดใช้ไปทั้งหมด 715% นะคะ เสียค่าไฟไปอยู่ที่ 1,123 บาท ยังไม่รวมค่า FT แล้วก็ค่า VAT นะคะ เดี๋ยวชนจะยกสมการตัวนี้มาเพื่อคำนวณกลับกับวันนี้นะคะที่ชนนอนบนรถไฟฟ้าทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะคะ ใช้แบตไปทั้งหมด 10% เนาะ เราก็มาเทียบบรรทัดตายางได้เลย 715% จะเสียค่าไฟอยู่ที่ 1,123 บาท ถ้าเป็น 10% จะเสียค่าไฟอยู่ที่เท่าไหร่ การเทียบบรรทัดตายางแบบนี้เพื่อนๆก็จับคูณเฉียงได้เลยค่ะ เอาตัวล่างคูณเฉียงขึ้นข้างบนและหารตัวด้านข้างนะคะ ก็จะคำนวณออกมาได้เป็นจำนวนเงินค่ะ อยู่ที่ 15.7 บาทนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ถึง 20 บาทเลยสำหรับสายแคมปิ้งเนี่ยคือคุ้มมากๆ แล้วก็แอร์เย็นนอนสบายเนาะ นอนห้องแอร์ปกติแล้วก็เสียงเงียบมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่มาเปรียบเทียบกับแอร์บ้านนะคะ ว่ามันถูกหรือมันแพงกว่าเนาะ อันนี้ห้องนอนชนจะใช้แอร์อยู่ที่ 18,000 BTU นะคะ ก็คือห้องค่อนข้างกว้างก็เลยต้องใช้แอร์ตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณเลยละกันว่าระหว่างชนนอนที่บ้าน <laughs> หรือนอนในรถ อันไหนจะถูกกว่ากันนะคะ การคำนวณค่าไฟแอร์เนี่ยก็เพื่อนๆสามารถดูที่ฉลากเบอร์ 5 ได้เลยเนาะ สูตรการคำนวณค่าไฟจะอยู่ที่ ค่าไฟเท่ากับเอา BTU นะคะ หารด้วยค่า SEER คูณด้วย1,000และค่อยเอาไปคูณกับจำนวนชั่วโมงที่เราใช้นะคะ แล้วก็คูณด้วยหน่วยค่าไฟนะคะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆคิดเป็นเดือนก็ค่อยไปคูณวันต่ออีกทีนึงเนาะ อันนี้ชนขอคิดแค่คืนนี้คืนเดียว ก็ดูที่ฉลากแอร์ของบ้านชนแล้วนะคะ ก็ BTU อยู่ที่ 8,026 BTU นะคะ ค่า SEER อยู่ที่ 23.51 คูณด้วย1,000เนาะ แล้วก็คูณด้วย 7 ชั่วโมง คูณด้วยหน่วยค่าไฟนะคะ อยู่ที่ 3.2484 อันนี้ชนให้หน่วยที่ต่ำที่สุดเลยนะ คำนวณออกมาแล้วเนี่ย ถ้านอนในห้องนอนของชนเนี่ย 1 คืน 7 ชั่วโมงเนี่ย จะเสียค่าไฟอยู่ที่ 17.43 บาทนะคะ เห็นไหมคะว่าแพงกว่ารถด้วย นอนห้องแพงกว่ารถหรือเราต้องไปนอนรถดี <laughs> แต่คือว่าที่มันแพงกว่ารถเนี่ย เป็นเพราะว่า BTU มันใหญ่ค่ะ ห้องมันกว้างเนาะ ขนาดไซส์มันต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย ค่าไฟก็เลยแพงกว่านะคะ เดี๋ยวชนจะลองไปคำนวณแอร์ตัวที่เล็กที่สุดของบ้านเนอะ ก็คือตัว 9,000 BTU เนอะว่า จะแตกต่างกับการนอนในรถไหม โอเค ไปดูที่ฉลากของตัว 9,000 BTU นะคะ ก็ BTU อยู่ที่ 9,340 หารค่า SEER ที่ 26 นะคะ ที่คูณด้วย1,000 ค่อยเอามาคูณ 7 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็คูณด้วยหน่วยค่าไฟ 3.2484 เนาะ ก็คำนวณแล้ว ถ้าเกิดนอนในห้อง 9,000 BTU เนี่ย จะเสียค่าไฟอยู่ที่ 8.16 บาทค่ะ มาสรุปกันอีกทีนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะนอนที่บ้านหรือจะนอนในรถนะคะ คือถ้าเทียบ Atto 3 กับการไปเช่าห้องนอนข้างนอกเนี่ย มันก็ต้องถูกกว่าอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่ถึง 20 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับการนอนที่บ้าน กับนอนในรถเนาะ ก็คือถูกที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ห้อง 9,000 BTU เนาะ จะอยู่ที่ 8 บาท แต่ถ้านอนใน Atto เนี่ยก็คืออันดับที่ 2 ก็อยู่ที่ 15 บาทนะคะ และสำหรับห้องนอนชนที่ใช้แอร์ 18,000 BTU เนี่ยจะอยู่ที่ 17 บาทนะคะ เพราะคราวนี้ชนลังเลแล้วว่าจะนอนในบ้านหรือจะนอนในรถ <laughs> โอเค นอนในบ้านละค่ะ เพราะว่ามันสะดวกสบายกว่ารถเอาไว้ใช้สำหรับไปท่องเที่ยวเนาะ ข้อดีของรถไฟฟ้าอีกหนึ่งข้อใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะนอนในรถได้เนาะ ก็ปลอดภัยเหมือนนอนห้องแอร์ปกติเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นรถสันดาปนะคะ หรือรถน้ำมันปกติเนี่ย เพื่อนๆห้ามนอนในรถแบบติดเครื่องนะ การที่นอนในรถแบบติดเครื่อง แบบว่าปิดกระจกทั้งหมด แล้วก็เปิดแอร์เนี่ย ตายได้ง่ายๆเลยนะคะ มันไม่เหมือนเวลาที่เรา เอ๊ะ แล้วทำไมถึงตายล่ะ เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ย เราก็ติดเครื่องอยู่ แล้วเราก็ เปิดแอร์อยู่ แต่เราขับตั้งหลายชั่วโมงแต่ไม่ตาย มันจะตายเพราะว่ารถมันจอดอยู่นิ่งๆค่ะ รถมันจอดอยู่นิ่งๆ การถ่ายเทอากาศเนี่ย มันจะไม่ดี มันจะเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ขึ้นในรถนะคะ พอเพื่อนๆหลับไป ไอตัวก๊าซตัวเนี้ย มันจะไปแย่งจับฮีโมโกลบินแทนที่ออกซิเจนนะคะ ทำให้เลือดของเพื่อนๆเป็นพิษ พอเลือดเป็นพิษปุ๊บ ก็ เกิดอาการหมดสติโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะเราหลับอยู่ใช่ไหม แล้วก็เกิดการขาดออกซิเจนนะคะ เพราะว่ามันไปแย่งจับเนาะ ทำให้เลือดเราไม่มีออกซิเจน ร่างกายก็ขาดออกซิเจน แล้วก็ตายในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังใช้รถสันดาปหรือรถน้ำมันอยู่นะคะ ห้ามนอนในรถแบบติดเครื่องยนต์และปิดกระจกเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำเป็นจริงๆ ออกต่างจังหวัดและจำเป็นต้องนอนในรถ ให้เพื่อนๆนะคะ เปิดกระจกเนาะ อาจจะแง้มนิดนึงหรือหาอะไรแบบพวกมุ้งตะข่ายมากันยุงเนาะ แต่ต้องเปิดกระจกนะคะ ห้ามปิดกระจกเด็ดขาด แล้วถ้าเกิดสมมติว่าปิดกระจก แต่ไม่เปิดแอร์ละ <laughs> มันก็อึดอัดเนาะ มันก็อึดอัด ยังไงเพื่อนๆน่าจะนอนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดนอนไปได้ก็อาจจะเสี่ยงเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ จากการขาดอากาศ เพราะว่าเราใช้อากาศแบบจนหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่กรณีเนี้ยไม่ตายเร็วเท่ากับเปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์ตายเร็วกว่านะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าโอเคนอนได้สบายเลยนอนไปเลยนะคะ เหมือนห้องแอร์ปกติเนาะ เพราะเขาไม่มีการสร้างก๊าซสร้างอะไรเกิดขึ้นในรถนะคะ แต่ถ้าเป็นรถสันดาปเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนิดนึง ถ้าจำเป็นต้องนอนจริงๆ ต้องเปิดกระจกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้คำนวณอะไร อยากเห็นอะไร อยากให้ทำอะไรสำหรับรถ EV คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ